คู่รักสุดฮอตเลยนะครับ เจเจต้าเหนิงนะฮะวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็เลยจัดเซอร์ไพรส์มอบนาฬิกาแบรนด์หรูให้กับแฟนสาวด้วยนะฮะเจเจก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยซ้อมอยู่ที่บริษัทแล้วก็ซื้อนาฬิกาให้เขาเนี่ยเป็นของขวัญหลังจากที่ซ้อมเสร็จก็ให้ไป ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าจะให้อย่างอื่นแหละไหนๆก็ให้แล้วก็เลยอยากจะให้อะไรที่มีมูลค่านี่ตามคลิปนี้นะฮะอย่างน้อยถ้าเกิดวันหนึ่งเขาอยากขายเนี่ยมันจะได้มีราคา ซึ่งต้าเหนิงก็บอกว่าจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังนะเพราะปีที่แล้วเนี่ยก็ได้หินกับดอกไม้ปลอม ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้คาดหวังอะไรแล้ว เราก็ไม่ได้พูดกดดันอะไร แต่ว่ารู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยยุ่งมากๆ แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะมีเวลาไปหาของขวัญมาให้ด้วย ซึ่งต้าเหนิงก็ยังบอกว่ายังไม่ได้ให้อะไรนะ ส่วนเรื่องที่คบกันมา เจ็ด ปีอ่ะผู้หญิงดูดูดูอ่ะไม่ทันแล้ว
อืม
นะฮะอ่ะ
พี่กำลังเช็คราคาอยู่
พูดถึง <laughs> โอเค พูดถึงเรื่องของการคบมา เจ็ด ปีก็บอกว่าทะเลาะกันตลอดแหละ อีกทั้งยังบอกว่าอาถรรพ์เลข เจ็ด ปีก็รอดูอยู่ เพราะทุกวันนี้ก็ยังแฮปปี้ดี ส่วนเรื่อง plan เที่ยวยังไม่มี เพราะว่าอยากจะลุยงานเต็มที่ก่อน
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆเลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ